มาช่วงนี้ดูเรื่องของ PM 2.5 ที่มันกลับมาส่งผลกระทบต่อชีวิตประชาชนอีกครั้งนะคะ
ใช่ครับ
ในส่วนของกรมทางหลวงเองนอกจากจะดูแลเรื่องของถนนหนทางแล้ว ก็ยังมีมาตรการมีแนวทางต่างๆ ในการที่จะเข้ามาแก้ไขแล้วก็ลดเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ด้วย แผนที่ว่านี้เป็นอย่างไรนะคะ ไปพูดคุยค่ะกับท่านปิยพงศ์จิวัฒนกุลไพศาลรองอธิบดีฝ่ายบริหารกรมทางหลวงนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองปิยพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านพิธีกรรายการและท่านผู้ชมครับ
ครับผมท่านรองครับตอนนี้เรามักจะได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 ล้อมเมืองก็คือฝุ่นมันค่อนข้างเยอะ
ฝุ่นล้อมเมือง
ใช่มันเยอะมากในหลายพื้นที่เลยทางกรมทางหลวงเองมีมาตรการในการลดปัญหาหรือว่าช่วยเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 นี้ยังไงบ้างครับ
ครับกรมทางหลวงเองก็ตระหนักถึงปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของฝุ่นที่ทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศที่จะส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนนะครับ ท่านอธิบดีนะครับท่านอธิบดีกรมทางหลวงท่านสราวุธ ทรงศิวิไลนะครับ ท่านก็ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ได้สั่งการให้หน่วยงานของกรมทางหลวงนะครับ ทางที่อยู่ในส่วนกลางนะครับ ส่วนที่ดำเนินการดูแลรักษาทางสำนักงานทางหลวงนะครับแขวงทางหลวงรวมถึงโครงการก่อสร้างเนี่ยดำเนินมาตรการต่างๆนะครับ เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองเนื่องจากกิจกรรมการก่อสร้างและบำรุงรักษาทางก็มีส่วนทำให้เกิดฝุ่นละอองในอากาศด้วยนะครับ ซึ่ง
ครับ
ก็ได้มีการ สั่งการนะครับ ให้ดำเนินมาตรการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้มีการตรวจสอบบำรุงรักษาพวกเครื่องจักรยานพาหนะต่างๆ ที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยนะครับ ให้อยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่ปล่อยควันดำจากถ้อยเสียต่างๆ ที่จะไป เพิ่มปัญหาในเรื่องของ PM 2.5 นะครับ ในเรื่องของพื้นที่จราจรนะครับ พื้นที่ที่มีการสัญจรผ่านบริเวณพื้นที่ก่อสร้างนะครับ ก็ให้มีการจัดแผนการจราจรนะครับ เพื่อเร่งระบายการจราจรไม่ให้ติดขัดนะครับ แล้วก็คืนผิวจราจรในพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยโดยเร็วที่สุดนะครับ เพื่อบรรเทาการปัญหาจราจรที่มีผลทำให้เกิดฝุ่นละอองนะครับ ในส่วนของ รถนะครับที่ใช้ในการก่อสร้างพวกรถบรรทุกต่างๆนะครับ ก็ได้กำชับนะครับ ให้ต้อง มีผ้าใบคลุมนะครับ มีวัสดุคลุมให้มิดชิดนะครับ รวมถึงทำความสะอาดพวกผิวถนนด้วยนะครับ กรณีที่มีพวกวัสดุต่างๆตกหล่นนะครับบนพื้นผิว
ค่ะ
ครับ
อ่ะ นะคะเดี๋ยวรอขออนุญาตที่จะต่อสายใหม่นะคะ
อืม ครับผมนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือในมาตรการในเบื้องต้นเนี่ยก็ดูเรื่องของการจัดการพื้นที่ก่อสร้างเพื่อป้องกันฝุ่นต่างๆเรื่องของรถเรื่องของการคืนผิวการจราจรแบบนี้ด้วยนะครับ
เออ ค่ะ ใช่ คือมันต้องมีการกำหนดมาตรการในการที่จะลดฝุ่นนะคะเพราะว่างานก่อสร้างหรือว่างานบำรุงทางเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมีโอกาสที่จะเกิดฝุ่นได้ดังนั้นเขาก็จะมีมาตรการกรมทางหลวงเองเขาก็จะมีการกำหนดเช่นการซ่อมบำรุงรักษาหรือว่าเครื่องจักรยานพาหนะอะไรต่างๆที่จะใช้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ อืม
คือต้องให้มีสภาพดี
ใช่พร้อมใช้งานไม่ให้เกิดฝุ่น
ต้องไม่ให้ปล่อยควันดำออกจากท่อไอเสียอะไรต่างๆ คือก็ต้องมีแผนการในการที่จะ
ครับ
จัดการในเรื่องของพื้นที่การก่อสร้างด้วยนะ
ใช่
อันนี้คือในส่วนที่กรมทางหลวงเขาต้องดูแลในขณะเดียวกันเรื่องของการจราจรแออัด
ครับ ใช่อันเนี้ย
การจราจรที่แออัดเนี่ยฝุ่นละอองมันจะมา
ใช่เพราะรถมันก็ปล่อยควันเสียท่อไอเสียออกมาเยอะด้วยเหมือนกัน
ใช่ PM 2.5 เนี่ยถ้าช่วงไหนรถติดรถเยอะๆเนี่ยนะ
ก็จะเยอะตามไปด้วย
ก็จะเยอะตามไปด้วยนะคะ
นะ
เดี๋ยวทีมงานต่อสายถ้าน้องได้ไหมคะ
แต่
เดี๋ยวกำลังต่อสายอยู่นะคะ
กำลังตึก ใช่ครับเดี๋ยว
นะทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องรอฟังด้วยว่าเอ๊ะแล้วทีนี้เนี่ยอย่างรถ
อื้อฮือ
เราเองยังจำเป็นต้องใช้ และตัวเราเองเราจะมีวิธีการยังไงที่เราจะสามารถที่
ใช่ อา
จะช่วยลดมลภาวะได้ด้วยนะคะอ่ะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะท่านรองอยู่ในสายแล้วนะคะ
ครับอยู่ในสายแล้วครับ
ค่ะค่ะเชิญต่อเลยค่ะค่ะ
ครับก็ในส่วนของงานก่อสร้างนะครับเรื่องพวก
อืม
ยานพาหนะที่ใช้ในกิจกรรมการก่อสร้างเนี่ยทางกรมทางหลวงก็กำชับนะครับว่าอาจจะต้องมีการดูแลสภาพนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยนะครับพวก
ครับ อืม
เศษวัสดุต่างๆที่จะติดอยู่กับล้อที่จะทำให้เกิด ความสกปรกบนพื้นผิวถนนนะครับแล้วก็พอมันแห้งมันก็ทำให้เกิดฝุ่นละอองขึ้นมาได้ก็ต้องมีการล้างทำความสะอาดด้วยนะครับ
ครับ
รวมถึงบริเวณที่ มีการเปิดพื้นที่ก่อสร้างนะครับเปิดหน้าดินต่างๆเนี่ยก็ให้หมั่นมีการฉีดพรมน้ำนะครับบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอยู่เสมอนะครับเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองครับ
อืม ครับผมเห็นบอกว่ามีการดูแลบริเวณต้นไม้ที่อยู่รอบๆด้วยเพื่อเป็นการดักฝุ่นด้วยถูกไหมครับ
อืม
ใช่ครับในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างเองเนี่ยก็ได้
ครับ
กำชับเน้นย้ำให้ดูแลบำรุงรักษาพวกต้นไม้ด้วยนะครับที่อยู่
อืม
อืม
ในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างและก็บริเวณพื้นที่รอบๆเพื่อจะได้ช่วย
ครับ
กรองและช่วยดักฝุ่นละอองนะครับรวมถึงบริเวณที่มี พื้นที่ก่อสร้างที่อยู่ใกล้บริเวณชุมชนเนี่ยก็ต้องมีการจัดทำรั้ว
ครับ
จัดทำตะข่ายนะครับเพื่อป้องกันฝุ่นดินทรายต่างๆเนี่ยไม่ให้ฟุ้งกระจายออกนอกพื้นที่ก่อสร้างครับ
อ๋อ ครับผม
อืมนะคะนะอย่างเวลาการเปิดหน้าดินอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะต้องมีวิธีการยังไงคะในการที่จะทำให้พื้นที่ก่อสร้างเนี่ยมันไม่เกิดการฟุ้งกระจายของฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็วิธีการก็คือจะเป็นลักษณะของการฉีดพรมน้ำครับฉีดพรมน้ำบริเวณพื้นที่
อา
อืม
ก่อสร้างบริเวณพื้นที่ที่เรามีการเปิดหน้า
ค่ะ
ดินนะครับเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้มันฟุ้งกระจายขึ้นมาครับ
อืมต้องจัดทำรั้วรอบขอบชิดอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับทีนี้ในส่วนเรื่องของการจราจรที่ค่อนข้างแออัดแบบนี้ล่ะครับทางกรมทางหลวงจะมีส่วนหรือว่ามีมาตรการในการจัดการเกี่ยวกับปัญหานี้ยังไงได้บ้างครับ
อืม เออ
ครับในส่วนของกรมทางหลวงเองบริเวณที่มีการจราจรแออัดนะครับ
ครับ
อย่างเช่นบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์นะครับกรมทางหลวงก็ได้ดำเนินการติดตั้งระบบปล่อยละอองน้ำความดันสูงหรือ High Pressure Water System นะครับ
อืม
ครับ
เพื่อช่วยในการดักจับฝุ่นละอองจาก PM 2.5 นะครับบริเวณหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางของมอเตอร์เวย์หมายเลข
อืม
7และก็หมายเลข 9นะครับ
ค่ะ
ครับผมอ๋อมีการติดตั้งเครื่องพ่นน้ำไว้เพื่อดักจับฝุ่นด้วยนะครับ
อื ม อย่างในส่วนของผู้ขับขี่เองค่ะท่านรองมีคำแนะนำไหมคะว่าเราก็ยังจำเป็นจะต้องใช้รถในการเดิน
ใช่ครับ
อืม
ทางเราจะช่วยลด PM 2.5 ได้ยังไงอะค่ะ
ก็ สำหรับผู้ขับขี่นะครับก็ควรที่ต้องตรวจสอบสภาพรถยนต์
ค่ะ
อยู่เสมอนะครับมีการซ่อมบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปล่อยพวกควันดำจากถ้อยเสียนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักเลยนะครับของการเกิดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นอย่างเนี่ยที่ตามพื้นที่ที่กรมทางหลวงเอาไปเหมือนเป็นน้ำละอองอย่างเงี้ยค่ะติดตั้งอันนี้มีมากน้อยแค่ไหนในประเทศคะเฉพาะจุดที่มีฝุ่นเยอะๆหรือเราก็พยายามกระจายไปยังไงบ้างอะคะ
ครับ ติดตั้งพ่น
ก็เราเน้นดำเนินการในบริเวณที่เป็นเขตกรุงเทพปริมณฑลนะครับมีอยู่ด้วยกัน
อา
ประมาณสัก10จุดนะครับที่อยู่บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะครับ
10จุด อืม
อืม
ก็อย่าง มอเตอร์เวย์หมายเลข9นะครับก็อยู่บริเวณด่านทับช้างที่
ค่ะ
ในเขตเมืองที่มีปริมาณจราจรที่หนาแน่นนะครับอย่างมอเตอร์เวย์หมายเลข7เองบริเวณด่านลาดกระบังนะครับบางปะกงที่มีปริมาณจราจรค่อนข้างสูงมีปริมาณรถบรรทุกเยอะนะครับก็มีการติดตั้ง
อืม
ตัวอุปกรณ์ที่ช่วยปล่อยละอองน้ำด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
บริเวณเมืองพัทยานะครับด่านเก็บค่าผ่านทางบริเวณพัทยาก็มีการติดตั้งเช่นเดียวกันครับ
ค่ะอันนี้เราปล่อยตลอด24ชั่วโมงไหมคะหรือเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนหรือยังไงคะ
อืม
เราจะปล่อยช่วงที่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนครับ
อ๋อ
ครับอ๋อเพื่อเป็นการลดปัญหา
ใช่ครับ
เออ
ฝุ่นในช่วงนั้น
ก็คือช่วงที่มีฝุ่น
ครับ
อันนี้เราก็ปล่อยเพื่อที่จะช่วยลดปริมาณของฝุ่นได้
ครับผมทีนี้ท่านรองครับขออนุญาตย้อนกลับมาถึงเรื่องของการก่อสร้างที่
ครับ
อืม
เรื่องของคนงานเอง
ค่ะ
คนงานก่อสร้างที่อาจจะมีการเผาหรือว่ามีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นตรงนี้ครับมีมาตรการรองรับเกี่ยวกับส่วนนี้ยังไงได้บ้างครับ
อืม
ครับเราก็มีมาตรการนะครับว่าบริเวณพวกพื้นที่ก่อสร้างบริเวณ พื้นที่พักอาศัยของคนงานนะครับก็มีการกำชับนะครับว่าห้ามนะครับที่จะเป็นการเผาขยะเผาใบไม้ต่างๆที่จะไปเสริมทำให้มันเกิดควันเกิดควันพิษเกิดฝุ่นละอองนะครับแล้วก็ห้ามครับไม่ให้มีการเผาขยะครับ
ครับ อืม
อื
อ๋อก็มีการควบคุมเรื่องของคนงานเหล่านี้ด้วยนะครับ
มๆ ค่ะค่ะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะในส่วนของประชาชนเองค่ะท่านรองอยากจะมีอะไรที่จะฝากถึงประชาชนด้วยคะ
ก็สิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็ยังมีปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองอยู่นะครับเรื่อง
อืม
PM 2.5 นะครับก็อยากให้หมั่นในการดูแลรักษารถยนต์เครื่องยนต์นะครับให้อยู่ในสภาพดีนะครับลดการปล่อยค
อืม
วันดำต่างๆจากท่อไอเสียนะครับซึ่งก็จะไปเพิ่มปัญหา PM 2.5 ได้นิดนึงทุกส่วนนะครับ
ค่ะ
คงจะต้องช่วยกันนะครับส่วนเรื่องของการเดินทางนะครับในช่วงนี้นะครับก็อยากให้ตรวจตรารถให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่ามีฝนตกบางช่วงแม้ว่ายังไม่เข้าหน้าฝนนะครับก็อยากให้อย่านิ่งนอนใจนะครับในการตรวจสอบพวกยาง
อืม โอ้
พวกใบปัดน้ำฝนต่างๆให้พร้อมอยู่เสมอนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับ
ค่ะ เพราะอย่างเช้านี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกกันเยอะมากว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย
ครับ อืม
คือฝนตกทั้งนั้นเลยนะคะดังนั้นถามเลยค่ะว่าที่อย่างช่วงที่จะมีฝนหรือพอจะเข้าฝนเนี่ยค่ะเราเตรียมในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนยังไงด้วยไหมคะ
ใช่
ครับก็อย่างในช่วงที่ เข้าหน้าฝนนะครับกรมทางหลวงเราก็จะ
ค่ะ
ดูในเรื่องของปัญหาที่ป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับบริเวณ
อืมอืม
ผิวทาง
ครับ
นะครับก็ดูแลเรื่องพวกระบบระบายน้ำต่างๆนะครับดูเรื่องพื้นที่ก่อสร้างก็ต้องดูเช่นเดียวกันนะครับให้มีความปลอดภัยในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างนะครับแล้วก็สภาพถนนนะครับความชัดเจนของเส้นจราจรของป้ายจราจรต่างๆเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะนะคะเอาสายด่วน1586โทรฟรีตลอด24ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะนะคะก็ติดตามสอบถามเรื่องของเส้นทางอะไรต่างๆได้ด้วย
ใช่เรื่องของ เรื่องของจราจรแออัดได้
ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
นะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมนะครับ
ค่ะนะคะ